ผมอดไม่ได้นะครับ ตลาดนัดท่าดินแดงสรพรรณขั้นเทพนะครับ ฝนจะตกแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ฝนจะมาแล้วพ่อค้า
ครับสวัสดีครับ
ฝนจะมาแล้วครับผม
เฮ้ย
โอ้ยฝนจะมาได้เลย
เมื่อกี้เนี่ยอยู่อุดรเพิ่นบอกว่าอยู่อุดรตกแล้วว่าซั่นนี่
บ่โตแล้ว
FC ทางอุดรครับผม
โอ้ครับผม
ครับเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นว่าอย่าเอามาพี่เด้อว่าซั่นครับ
<laughs> นี่
อันนี้เป็นซอยจุ
อันนี้เป็นซอยจุบ่
สวัสดีครับไอ้ลาบสุกบ่เดี๋ยวเด้อมีคิวของผู้สาวแล้วก็คิวของอ้ายเรา ลาบสุกผมจัดบ่ไอ้รวมเครื่องในบ่ โอเคครับผมจัดไปครับ อันตอนนี้ก็เริ่มล้น
โอ้ลมก็มาแล้ว
ครับผม
นี่ โอ้คนรอคิว
ครับผม
คนรอคิวหลายเดี๋ยว
นี่ก็
นี่โอ้ ซอยทีซอยห่างเนาะ
ครับทั้งทีทั้งห่าง ได้เบิดครับ ได้ใจขนาดเลยครับ
โอ้
น้องลาว่า
โอ้ยอันนี้ก็เก็บให้หนูแน่
ใช่นะโอ้ยบ่เห็นนะน้องลาโอ้ขอโทษจ้า
ล้นน้อยนึงบ่
โอ้ยเฮียหน่อยๆ
ได้ของ
ล้นบ่ได้ของแซ่บแล้วเนาะ
โอ้ยขอโทษเด้อ บ่ได้เด้อเพิ่นว่า
พี่เพิ่นก็ขายดี
โอ้อัน
เดี๋ยวเด้อจะให้เตรียมหอมให้เนาะ
นี้เมนูไอ้ซอยจุบ่ครับ
ครับผมช่วยจูเลยครับผมกองโตโกเลยไว้
โอ้สุดยอดเลย
ครับเป็นตาแซ่บ จำยำพวดๆครับตับหวานครับผม
โอ้ตับหวานนะครับร้านนี้ก็แน่นด้วยลูกค้านะครับขายดิบขายดี
ครับตับหวาน แต่ว่าหวาน แต่หวานสู่ลูกค้าผู้ซื้อบ่ได้ครับเพิ่นหวาน
<laughs> เดี๋ยวขอเบิ่งหน้านิดนึง
ครับเบื้องหน้าเนาะหน่อยนึงเนาะ
โอ้คนหนึ่ง คนเสื้อสวยด้วยนี่
สวยแต่เชือดนิ่มๆนะครับเด้อเพิ่นกินขมจัดพุ่นเด้อครับ
โอ้
อย่าไว้ใจเด้อครับ
สวยแต่ว่ากินขมอ่ะ
ขาดบ่รู้เรื่องเด้อครับข้อครับ
เมนูเด็ดเฮามันมีอย่างนี้ครับต้ม
โอ้โหเด็ด
ลาบขมต้มแซ่บบ่
ครับผมเด็ดสุแนวครับผม
โอ้เด็ดสุแนวเลยนะ
ครับถามลูกค้าเพิ่นเด็ดสุแนว
เด็ดซุแนวจ้ะพ่อค้าคือกันลีลา
ครับ โอ้ยพ่อค้ากระเด็ดไปสั่นขอบคุณครับ
พ่อค้าลีลาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายน้องหลายหลายแล้วตกมุทาโดน
พ่อค้าลีลาโอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษที่เฮ็ดอันนี้เขาล่มแล้วเขาไล่สดอยู่
ครับผมมาแล้วครับ มาแล้วนี่ทั้งลูกค้าทั้งคนนะครับพี่น้อง
นี่นะครับสรพรรณขั้นเทพนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ ตลาดนัดท่าดินแดงตอนเย็นวันเสาร์นะครับ
จ่ายเงินไปแล้วเนาะ ครับเชียร์ได้นะครับผมผลกำลังจะมา
มี ต้มขมนะครับ
เอาแล้วเอามาเลย คนบ้านเฮาไง อันนี้เอาสุกเลี้ยวดิบครับ เอาดิบนะ
ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้างๆนี้ก็จะเป็นหมูนะครับ ขีดละ30นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหมูนะ โอ้ฝั่งนี้หมูว่ะ ฝั่งนี้หมูเนาะ <laughs> แยกกันกับเนื้อเนาะ ขายดิบขายดีนะครับนี่ฝนก็จะมาแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งนะ ผมถ่ายภาพนิ่งนิดนึงนะครับ ฝนจะมานะครับท่านผู้ชมก็ แวะเวียนมาชิมได้นะครับร้านนี้สรพรรณขั้นเทพนะครับ
เป็นชุบเนาะผมกลางครับอันนี้จ่ายก่อนล่วงหน้าครับผมเดี๋ยวได้ครับ ผลกับ
<laughs> ราคาเร่งน้ำฝนเนาะ
ครับลูกค้าก็รีบจ่ายตังก่อนเลย
โอ้ยสิได้กลางร่มมาได้นี่ โอ้ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยว
ลูกค้าก็รีบจ่ายตังค์ไว้เลย เพราะว่ากลัวฝนจะตกผมกลาง1 2 3ไม่สี่เอาสี่ไปเลย ลงไทยด้วยชีนะครับ